ช่วยเจ้าวาดวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ได้เป็นประธานใน การปิดโครงการ อบรมคุณธรรมจริยธรรมเป็นลำดับสืบต่อไปขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพนะครับ พวกเราตั้งอัญชลีนะครับ เดี๋ยวเตรียม ตัวกราบท่านพระอาจารย์พร้อมกันนะ อัญชลีวันทาอภิวาท พุทโธเมนาโถ อัญชลีวันทาอภิวาท ธัมโมเมนาโถ อัญชลีวันทาอภิวาท สังโฆเมนาโถ อัญชลีวันทาอัญชลีตั้งใจนะครับเอาตัวแทนถือพาน ขึ้นมานะครับ ประนมมือขึ้นนะครับตั้งใจนึกถึงสิ่งที่เราได้กระทำไม่ดีต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ แล้วก็ ว่านะโมสามจบพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามพระอาจารย์นะ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม การกระทำใดๆที่ข้าพเจ้า ได้ประมาทพลาดพลั้ง ต่อพระรัตนตรัย จะตั้งใจก็ดี มิได้ตั้งใจก็ดี ได้โปรดอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด ตั้งใจนะครับว่าตามนะกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม การกระทำใดๆที่ข้าพเจ้า ได้ประมาทพลาดพลั้ง ต่อคณะพระอาจารย์ ตั้งใจก็ดี มิได้ตั้งใจก็ดี ขอคณะพระอาจารย์ ได้โปรดยกโทษ ต่อพวกข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเทอญ ตัวแทนเข้าไปถวาย ทั้งหมดสาธุพร้อมกันสา แล้วก็กราบพร้อมกันนะครับเอากราบ กราบ กราบ จะนั่งลงนะครับพับเพียบ เก็บมือเรียบร้อยนะครับเพื่อเป็น เครื่องธรรมะที่ระลึก มอบให้กับนักศึกษาทุกคนก็ขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์ได้ กล่าวโอวาทเพื่อเป็น ธรรมที่ระลึกถึงพระอาจารย์เป็นลำดับสืบต่อไปขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ขอโอกาส คณะพระวิทยากรทุกรูปและวิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้เสียสละเวลามาบ่มเพาะ เมล็ดพันธุ์ ที่จะงอกเงยใน อนาคตทุกท่าน ขอเจริญพรท่านรองผู้อำนวยการ คณะครู และนักเรียนทุกท่าน ก็คงต้องใช้คำโบราณอย่างนี้ว่าไม่มีงานเลี้ยงใดไม่มีวันเลิกลา เช่นเดียวกันกับการเข้าค่ายอบรมคุณธรรม ในครั้งนี้ เมื่อมีพบ ก็ต้องมีภาคมีจากมีลา แต่การพบในครั้งนี้เป็นการพบ บนเส้นทางแห่งความดี และจากกันด้วยมิตรไมตรี ที่เกิดขึ้นในจิตใจของพวกเราทุกคน ถ้าถามว่า2 วัน 1 คืนที่พวกเรามาบ่มเพาะ อบรม ปรับเปลี่ยนวิธีคิด ถามว่าเพียงพอกับพวกเราแล้วหรือยัง พระอาจารย์ก็ต้องตอบชัดๆว่า ยังไม่เพียงพอ แต่2 วัน 1 คืนนี้ จะเป็นเชื้อ ที่ก่อเกิด คุณงามความดีให้เกิดขึ้นอยู่ในจิตในใจของพวกเราทุกคน พระอาจารย์อยากให้ทุกคนเปลี่ยนความคิด เดิมๆที่เราเคยคิด เคยมีทัศนคติ เคยมีแนวความคิดใดๆที่มันเป็นเชิงลบ ขอให้เราคิดทบทวน2 วัน 1 คืนนี้ที่เรามาได้รับกระบวนความรู้จากวิทยาลัยแห่งชีวิต ในครั้งนี้2 วัน 1 คืน เอากลับไปใช้ให้มากที่สุด2 วัน 1 คืนนี้ประสมประสาน ด้วยความสนุก สาระ มีความสงบสุดท้าย ในโครงการอบรมกิจกรรมทั้ง2วัน1คืนนี้จะจบลงด้วยสำนึก สนุกสาระสงบและสำนึกจะต้องเกิดมีอยู่ในตัวนักเรียน วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษมทุกคน ตลอดระยะเวลา2วัน1คืนที่พวกเราเดินทางเข้ามาสู่ศูนย์ปฏิบัติธรรม พระอาจารย์ได้สัมผัสได้พูดคุย ได้ มองเห็น พวกเราทุกคนตั้งใจ เมื่อเช้านี้ก็ยังบอกกับทีมงานว่า เด็ก รุ่นนี้ นะดูแล้วน่าสอน นะเพราะว่ารู้สึก มี ความรู้สึกว่าทุกคนรู้จักการรู้จักเวลารู้จักหน้าที่ ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำสิ่งนี้แหละที่จะเป็นสิ่งที่จะติดตัวตามพวกเราไปตลอดระยะเวลา ยิ่งในสมัยนี้เป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง ถ้าจะพูดให้ ตรงตามยุคก็คือเป็นยุค disruption ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงทางด้าน ทุกๆด้านของสังคม ฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่รู้จักในการปรับ เปลี่ยน ให้อยู่ในสภาพกับสังคมที่ มันมีแต่ปัญหา ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าประเทศชาติหรือโลกของเรามีแต่ปัญหานะ การที่ทุกสถานที่ทุกเวลาที่มันมีปัญหามันเป็นบทเรียนแห่งการเรียนรู้ให้เราเรียนรู้และกลับไปปรับใช้ มันขึ้นอยู่ว่าเราจะมีทักษะ มีกระบวนการอะไรที่จะไปปรับใช้ในช่วงเวลานั้นได้ เชื่อว่า2วัน1คืนนี้พวกเราได้รับ ธรรมะ ทักษะ กระบวนการที่จะไปใช้ ปรับใช้ในชีวิตประจำวันเรามากมาย พระอาจารย์ไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าการมาเข้าค่ายคุณธรรมได้แต่ความสนุกกลับไป ได้รับแต่เสียงหัวเราะได้รับแต่ความประทับใจ แต่สาระสำคัญที่ พระวิทยากรหรือวิทยากรได้สรุป ไว้ตอนจบ นักเรียนทิ้งเอาไว้ที่นี่ไม่ได้เก็บไปใช้ก็ไม่ได้ เพราะนั้นทุกบทเรียนทุกกิจกรรม เป็นเพียง ตัวอย่าง นะ ที่ให้พวกเรากลับไปคิด นะแล้วก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงถ้าเรารู้จักการเปลี่ยนแปลง นะเท่ากับเราชนะไปแล้วครึ่งชีวิต ถ้าคนใดก็ตามไม่รู้จักการเปลี่ยนแปลงเท่ากับพ่ายแพ้และสูญพันธุ์ ปลายทางของชีวิตของเราจะดีจะชั่ว ขึ้นอยู่กับสิ่งง่ายๆที่เรียกว่าการกระทำนั้นการกระทำนักเรียนจะตื่นขึ้นมาบางคนตื่นขึ้นมาก็โทษตัวเองว่านี่คือกรรมเก่า ที่เราเคยสร้าง พระอาจารย์ไม่อยากให้พวกเราโทษอย่างนี้ว่ามันเป็นกรรม กรรมมันเป็นคำกลางๆไม่ดีและไม่ชั่ว เมื่อเรารู้ว่ากรรมคือการกระทำเราจงเลือกว่าเราจะทำความดีหรือทำสิ่งที่ไม่ดี แต่วันนี้2 วัน 1 คืนพวกเราอยู่ในศีลอยู่ในธรรมและได้มาเติมเต็ม ทักษะกระบวนการบทเรียนชีวิตที่จะนำไปใช้ในอนาคตต่อไป วันใดก็ตามที่พวกเรารู้สึก อ่อนล้า รู้สึกเมื่อยรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกเกิดความทุกข์ ขอให้เราคิดเสมอว่า2 วัน 1 คืนนี้เราได้ผ่านบททดสอบชีวิตมาแล้ว เรามีภูมิคุ้มกัน ที่เราฉีดมาแล้วในจิตในใจของเราเราจะต้องผ่านพ้นมันไปได้ พระอาจารย์เชื่ออย่างนั้น นั้นวันนี้ขอให้ทุกคนเก็บเอาทักษะ กระบวนการ วิชาชีวิต ที่คณะพระอาจารย์และวิทยากรมอบให้กับพวกเราทุกคนไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุด วันต่อๆไปขอให้นักเรียนใช้ชีวิตอย่างมีสติ เหรียญมีสองด้าน ธรรมชาติก็เช่นเดียวกัน มันมีสองมุม แต่ละมุมมองแต่ละที่มันอาจจะมีอุปสรรคมีเหลือบมีไหลมีลิ้น อยู่ตามสิ่งแวดล้อมทั้งหมด มันขึ้นอยู่กับว่าพวกเรา จะใช้ชีวิต อย่างไรไม่ให้เกิดความประมาทให้เกิดขึ้น หวังว่า203คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ จะได้นำเอาคำสอน ในทางพระพุทธศาสนาเอาทักษะกระบวน ทักษะชีวิตที่พระอาจารย์และวิทยากรได้มอบให้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด สิ่งนี้แหละจะเป็นพลังให้กับพระวิทยากรที่มามอบความรู้ให้กับเราทำหน้าที่ทำงานต่อไป วันนี้พระอาจารย์คงจะใช้เวลาพูดคุยกับพวกเราเพียงเท่านี้ สุดท้ายนะครับขอให้ทุกคนได้ ตั้งใจเก็บเกี่ยวเอาความรู้ตรงนี้ไปให้มากที่สุด อย่าทิ้ง ความรู้อย่าทิ้งทักษะ ต่างๆเอาไว้ที่นี่เพราะว่าที่นี่ ไม่อยากรับสิ่งที่พระอาจารย์มอบให้กับพวกเราไป เก็บเอาไปให้มากที่สุดนะครับสุดท้าย ในการอบรมค่ายเพชรไวยใส ใส่ใจคุณธรรมในครั้งนี้ ของวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม พระอาจารย์ก็ต้องขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย โดยมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณงามความดีที่พระอาจารย์ได้สั่งสมอบรมมา ตลอดทั้งคุณงามความดีที่คณะผู้บริหารครูและนักเรียนทุกคนณสถานที่แห่งนี้ได้สั่งสมอบรมมาจงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะพระว่าปัจจัย ส่งผลดลบันดาลให้คณะผู้บริหารครูและนักเรียนทุกคนณสถานที่แห่งนี้จงประสบแต่ความสุขโชคดีคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปได้ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ ทุกคนเดี๋ยวเตรียมตัวกราบท่านพระอาจารย์พร้อมกันนะ เอาพร้อมแล้วประนมมือ เอากราบ กราบ กราบ จะได้กราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์ได้นำกล่าว คำบูชาพระรัตนตรัยเพื่อเป็นการปิดโครงการนะครับ ทั้งหมดยืดตัวตรงนะครับประนมมือขึ้นนะ
พร้อมกันเลยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
หัง สัมมาสัมพุทโธภควา
ภะคะ พุ
พุทธัง
ทธังภะคะวันตังอะ
ภ ควันตังอภิวาเท
ส
สวากขาโตภควตาธัมโม
วาก ธรรมังนา
ธัม มังนามัสสา มิ
สุ
สุปฏิปันโน
ปฏิ ภะ
ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา จะได้ ทุกคนนั่งลงนะได้เรียนเชิญเจริญพรคุณครูนะ คุณครูได้มาชี้แจง ได้ปล่อยนักเรียนได้ไปรับประทานอาหารนะครับ